ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึงครับวันนี้เราอยู่กับเกม Rainbow Six Siege เว้ยเกมนี้แม่งแทบไม่ได้เล่นสนานเลยเกมนี้แทบไม่ได้แค่ลงช่องเลยเอาไง กี่กี่คลิปเอ้ยไม่ได้กี่เดือนแล้วที่เราไม่ได้แคสไปก็นับเป็นปีอะ <laughs> โอเควันนี้เรามาอยู่กับเกม Rainbow Six เหมือนเดิมมาดูแล้วก็อยู่กับ อีเวนต์ฮาโลวีนกับชายสี่หนอ สี่คนเนี่ยสี่คนไอ้มาสี่คนเนี่ย
สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน
ไหน
ไอคิวไอ ดี แอล ซี Mortal Kombat อะไร
มาแล้ว
เออนั่นแหละ
ยังไม่เข้าไปดูเลยอะ นักล่ากับ monster
พวกกูเป็นฝั่งไหนวะพวกกูเป็นฝั่งผี มาเลย
ทำอะไรได้วะโหมดอย่างนี้มันจะทำอะไรได้วะ
ฮะพวกกูเป็นผี แค่หนีอย่างเดียว
When there's no more room in hell,
โอ้เห็นได้ชัดเลยว่ามันเอาตัวเฮีย อะไรมาบ้างอะ
you will walk the earth.
เฮ้ยกูเห็นอะไรเต็มไปหมดเลย
กลับมาอีกแล้ว
ไปตามมาห้องต่อห้องนี้ไอ้เยอะ
มันเล่นฟอร์ได้ป่าวะ
ได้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 เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดิ
จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวของเราคืออะไร
วจะเริ่มแล้ว
ตามมาตามมาตามมาห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนวะห้องน้ำ
คุณนายไห คุณนายไฟเหรอ ของเราคือคุณนายไฟเหรอ
ห้องน้ำเฮ้ยเชี่ย
เฮีย
ห้องนี้เอาห้องนี้ก็ได้เว้ยสับ
You are who you eat.
ของเราคือคุณนายไฟใช่ไหม
ไปกับดักไปกับดักไอ้ เชี่ยมันจะทุบกำแพงเข้ามาได้ง่ายเลยเชี่ยมัน
เฮ้ย ใครก็ได้ตอบกูหน่อยของเราคือคุณนายไฟใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ของเราคือคุณนายไฟใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุณนายใช่ไหมฮะหมายความว่าไง
ในคุณในไฟอ่ะใช่
แล้วเราจะเรา เราจะอยู่ห้องนี้ทั้งหมดเลยจริง
มาแล้วไอ้
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว เฮีย
วิ่งกันแล้ว
อยู่ไม่โผล่มาเฮียกูโดน jump scare เออโดนห้องตาย
สวยเชี่ย
โอ้
เพิร์ดไม่มันดักเพิร์ด
ย โดนดักอ่ะ
โอ้เชี่ย
หนึ่งนาทีแม่น
ไม่หาเพื่อนเฮ้ยแล้วเพื่อนมาแล้ว
ทำให้ที่สุดแล้วนะ กูทำให้ที่สุดแล้วนะไอ้ดีเปลืองกดทำไม
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันวิ่งตามไม่หยุดเลย
วิ่งหนีเดียวห้าสิบห้าวิไม่เอาชีวิตรอดได้เชี่ย
เรียบร้อย
ไม่ได้
มันสแกนไหนเฮีย
ตัวมันวิ่งเร็วกว่างั้นระวังนะ
ทำอะไรไม่ได้
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งแข่งกับมันนะ
มันเร็วกว่า
แม่งถือแม่งแม่งถือค้อนเป็นไอ้ ไอ้นี่เลยอะแบบว่าไอ้ Texas Chainsaw อะไร
ไอ้นั่นนะโอ้ สรุปพวกกูเป็นผีหรือพวกอีกฝ่ายเป็นฆาตกรวะ
มันยกค้อนขึ้นฟ้าเหมือนในยก chainsaw เลยแม่ง
วิ่งแล้ว
เออไม่ใช่เลื่อยมันเป็นขวานอะหรือค้อนวะมันมีขวานกับค้อนวะหรือว่ามีแค่ค้อนวะ
พอจะหามึงเจอเลย
ไอ้ดีมึงวิ่งแบบ
เหี้ยแล้วมึงไอ้สัส
โอ้เรียบร้อยกระเด็นแน่นอนเบะ
Five,
ตาย
four,
เฮ้ยสี่วิ
ตาย
สี่วิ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 สี่ว้
เย้
ไม่อยากเอาแม่ง
า
นิดเดียวเองเดี๋ยวไปแล้ว
โง่เลย
เชี่ยกูเกือบ
no
หมุนตัว
เชี่ยแม่งวิ่งลุ้นระทึกเลยมึงเอ้ย
โคตรนายลิกโคตรชอบเลย
กูสงสัยว่าด็อกคีบีไม่หายไปไหนวะเมื่อกี้
ตายไปแล้ว
อืม อืมปุ๊บ
มาทุบไม่ได้ผีแล้วเหรอ
ใช่
มาทุบดูมีผีเหรอ
เอาเลยถือค้อนวิ่ง
พาวิ่งมันอยากกระตุกได้ ไม่เปลืองหรอนาย
เออข้างหลังกูวางกับดักแม่งตรงนี้ดีกว่าวะถ้ามันจะมันก็เข้าประตูหลักนี่กันนะ
ใช่กูไปอยู่ในห้องน้ำวะ นี่ไง
ห้องน้ำเหรอ
ใช่ห้องน้ำ
อย่าเข้าประตูเข้าประตู
เต็มเลยเต็มเลยอยู่ห้าตัวครบเลย
มีกับดักปะไม่มีแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้สมุกสมก
ล็อกไหน
ไปไปดึงไปดึงมันไปเข้าหน้าต่างได้แล้วแบบ ไหนไหนไหนมากูไหนมากูหน้าต่างหน้าต่าง ไม่ปีนขึ้นหน้าต่างไม่ได้หรอวะ
ไม่ไม่กลัวเขาขันเหรอ
มันมันมีกับดักปะมันมีกับดักปะ
ฮะ
เราไม่ต้องมีกระดาษเข้าไปด้วย
ปีนขึ้นหน้าต่างไม่ได้แล้วเหรอ เอาปีนไม่ได้แล้วไอ้เชี่ย
ไม่มีกระดาษเขาขันแน่นอนเลย
โหเจ็บจังวะ
ตรงนี้เป็น soft wall อ่ะ
เลื่อนไปเหลืออะไรน่ะ
เออต้องรีบเข้าไปแล้วไม่งั้นไม่ตายวู้วู้วู้แปลกป่า
เฮ้ย มีตัวนี้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยนี่เข้าไงอ่ะ
เพิร์ดเพิร์ดลองหนเออลองหนเข้าไป
โอ้มันมันมีเนี่ย
โอ้ย เข้าไม่ได้
ซี่ มันเป็นวิลเลจ
เออนั่นแหละได้เข้าไปเข้าไป ไม่ได้เชี่ย
พุ่งแม่งเลยไอ้เหี้ยกูตาย
เรื่องเหลือห้า
ไม่เข้าไม่ได้
เราไปกันโหลก
จีล็อกอยู่ดีเฟนซ์ใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ห้องไหนวะ
ห้องนี้ห้องนี้
เนี่ยมันผมแม่ง
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องน้ำอยู่ห้องนี้
ไอ้ห้องหลักมันอยู่ไหนอ่ะ แล้วกูไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นี่ ไปไหนอะเว้นอยู่นี่
ไม่กูจะไปไอ้ห้องข้างล่างที่มันวิ่งเข้ามา
ห้องข้างล่างมันอยู่ตรงนี้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอาเลยเหี้ย
อะไรก็ ช่างหัวแม่ง อยากทำอะไรก็ทำไอ้เหี้ย
มาแล้ว เอ้ยมันกำลังทุบอยู่ เรียบร้อย
วาย
เอาไอ้เหี้ย
เนาะ
เรียบร้อยโดนสโมกตายแม่งก็มาแล้วกูโดนตีตายอีกแล้ว
เอาขังกูไอ้เหี้ย
เอาเพื่อน
เราเพื่อพ่อขังกูตัด
เว้นเว้นไอ้เว้น
อีกดีไม่ฆ่ากูเว้ย
ไม่เห็นเว้น
ไอ้เหี้ยกูขอโทษ
โอ้ สภาพ
ว้าย เหี้ย
To stay alive, your body starts to
ไม่มีสโลว์สักหน่อยทำอะไรไม่ได้
ไม่มีส
shiver.
เอาโดนน้ำตาย
โลว์ไอ้เหี้ย อยู่ตรงนี้ ไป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  ตรงนี้ตรงนี้ ไปไปประตู
Oh yes, there will be blood.
แปะได้แค่
แปะไว้ซ่อนแปะไว้ซ่อน
หน้าต่างเราออกได้ปะ
โดดได้แต่มันแต่
ได้ได้ได้ออกได้
ออกไปไหนถ้าออก
มันมีเวลามันข้างนอกเลยมึงต้องหาทางกลับเข้าไปเร็วๆ ฉุกเฉินนะมึงก็ต้องโดดไปเลย
เหี้ย
ไม่มา
ดักกูมันโดนอาซามิพังได้แน่เลย
เหี้ยมีโอลิ
เอาไอ้ชิชิบหายละ
ไอ้ดี ให้มันเข้าฟรีอ่ะ
อืม
นายเป็นตัวตามนายไปอะ
เอา ไอ้ไรชิเฟิร์สไปไป ค่ายนะ
You are being followed.
อ่ะเรียบร้อย
จะวิ่งเข้า no
It walks, it stalks
กูส่งต่อความแค้นให้นายแทน
you. Someone is tracking you down.
ไอ้ที่ทำ กับกูไปแล้วกูทำบ้าง
หมดละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีความแค้น
เฟิร์สเฟิร์สเก็บหน่อยเก็บหน่อยได้ปะเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บแล้วแปะ เพื่อนอย่าทำงั้นกูไม่เหลือสโมก
มาขวางกูแล้วกันนะเฮีย
ออลิกเข้าแน่นอน
มึงถ้ามึงไม่เข้าก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ไปเลยไอ้เหี้ย
เกือบเพิ่มเกือบเมื่อกี้
Run,
พวกกูไม่มีกี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
if you must.
บล็อกไอ้เหี้ย
Hide, if you can.
เหี้ยแม่ง
เปิดวิ่งสิวิ่งแล้วไอ้
ถอยแล้ว
เออเหลือลองคนอยู่นะ
Ten seconds.
ลองหนได้อู้
ลองคนเพื่อนลองคนลองคน
แม่งสอง
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
Five, four, three.
หา
ถ้ามึงล่องล่องหนอยู่มันจะไม่มีเสียงเลยใช่ป่ะเวลามาเดิน
Forever.
ไม่มันมีเสียงตีมีเสียงตี
ไม่มีเสียงตีชัดที่ไป
มันไม่ได้ยินมึงเหรอ
ไอ้
<laughs>
เป็นแล้ว
โดดสองคนเลย
<laughs>
เอ๊ะ เผยแพร่ความแค้นต่อ
แม่งไล่กูกูโดดกูโดดล้มปุ๊บแม่งโดดสองคน
อืม
ส่งต่อความแค้นไอ้เหี้ย
อย่าอย่าเพิ่งขึ้นนะปะเรารอขึ้นรอขึ้นกัน
เสียงมันอยู่ใกล้ๆ
มันอยู่ในนั้นกันห้าตัวเลย
ทำไมไม่โดนวะ
ตายสวยเหี้ยห้องเดียวห้องเดียวเฮ้ย
อยู่
อยู่นั่นทั้งหมดเลยเหรอมึง
มีกับดักป่ะน่ะขับขันน่ะ
เล่นกลับมาแล้วปะเล่นกลับมาเราถ่ายตัวเข้าไป
ออกมาแล้วกูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เข้าฝันเราเว้ย
เราหันเข้าไป
มีฟอร์ส
ไม่มี
มีกิบล็อกมีสโมกแล้วไอ้ตัวที่เหลืออยู่ไหนวะ
โอ้
โอเคเพื่อนมาดักเพื่อนมาดักด้านล่างตัวหนึ่งไอ้
เฮ้ยติด
เฮ้ย
เหี้ย
อ้าว
เอาไอ้เหี้ย
แม่ง มันเป็นฟอสแต่ไม่เห็นอ่ะ
มีอยู่ในนี้ได้สี่ตัวเลยเนี่ย
ไม่ต้องเข้าไปเว้ยไม่รอเขาหรอก
ตายตายตาย
เอ้ย
ค่อยๆค่อยๆแย่เข้าไปเรื่อยๆ
ลาไปเยอะลาไปเยอะ
มีกับดักกับฟอสอีกแน่เลยเฮีย
มีมีมีตรงนั้นมี
มีมีกันมีกันมีกัน มีอันเดียวมีอันเดียว ไม่มีพุ่งนี่
เฮ้ยมันจะพร้อมปลาแล้วมันพร้อมปลาแล้ว
เว้นพูดได้ป่ะพูดได้ป่ะพูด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 
เดี๋ยวดิ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มึงเห็นข้างหน้ากูปะน่ะ
เราไปหลับฟอสหน้าเว้นไม่ได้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 
อ๋อ
มันติดกิบมันติดกิบล็อกเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไม่ได้เลยเฮีย
มันจะหมดแล้วของของมันหมดแล้วของมันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ของมันหมดแล้วเว้นมันเหลือมันเหลือคุณนายไฟกันเดียว หมดละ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 
กูตบกูตบเวทเอาเลย
ของหมดแล้วแหละ ของหมดแล้ว เอาละฟอส
Fifteen seconds.
กูดักแม่งเลยไอ้เหี้ย
Buckle up.
ชิบหายแล้วตัว
ตัวหนึ่งมันออกไปแล้วอ่ะ
Seconds remain.
หนีไปไหนแล้วไม่รู้อะ
เพราะว่าแจ็คเกิลตาย
Five seconds remain.
เฮ้ยเพื่อนตบไม่ได้ตายสวย
แอบแถวนี้บอก
There will
เหี้ย
เรียบร้อยมันหนีออกไปแล้ววะ
always be more monsters.
มันโดดออกเลยมัน
เป็นตัวอะไรมา
ทอนเฮียสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งมีตัวไปหนีแอบที่อื่นด้วยไอ้สัส
ต้องเอามาคอมโบกับ เมอร์ซี่อ่ะไม่มีอ่ะ โหวิ่งอ้วนตุมากเลย แย่
เหี้ยไปไปเหี้ย
เรื่องมึงดิเฮีย
You are who you meet.
แม่ง
มาแล้วมาแล้ว เข้ามาเร็วเอิร์ธมาเร็ว
แป๊บแป๊บแป๊บดูอยู่
ปิดประตูด้วย
ปิด
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ลมควันลมควันตาย
เชี่ย
โดนโดนสตัน
มันจะมันจะเข้ามาตี แต่แม่งไม่โดนใครเลย
โดนสตัน
ไอ้จังหวะแม่งนู่นเนี่ยกูน่าจะปาทอนออกไปเฮีย
เฮ้ย เว้น
อ่ะ
เรามีไอเดีย เราหายตัวไปข้างหลังมันใช่ปะแล้วเราปาสตันมันเข้ามาในห้องไหม
<laughs> มันเสียงเข้ากันเลย
เราห้องละ
我没火了，smoke。
เกือบเกือบเกือบ
ไอ้เหี้ยมันโดนมันโดนไอ้สัส
Who will hunt the hunter?
มันบุ้มเบี่ยงเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลอง
ว้า
ทำงาน
ไปแล้ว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 
มันกลัวมันกลัวมันกลัวเลย
โนแมนแม่งโคตรจริงนะชอบ หายตัวไปข้างหลังแม่งปามันเข้ามาในห้อง
ไม่เห็นกูอ่ะ
ใช่ปะไอตัวที่เราปาเข้าห้องตอนนั้นมันตาย
ตายตายไป
อยากเก็บเลย เราไม่มีหายตัวแล้วสกิลหมด
Fifteen seconds. No one escapes from life
ดูนะดูดูกูทำนะดูดู
alive.
นี่เด็กกูไป
เออ
เออเหมือนเมื่อกี้เหมือนกูพ่นเลย
ไอ้เหี้ย ไม่โคตรเกลียดเลยสัตว์แม่งเอาหลงหนไปด้านหลังแม่งแล้วผลักแม่งไอ้เหี้ย
แล้วแม่งก็โดนหนาแม่งโดนกับดัก
บอกแล้วไอเดียเราเจ๋ง
เว้นแล้วก็โดนหนามอีกโดนสโมกอีกไอ้เหี้ยตายดีกว่า
เหี้ย
มึงมึงหยิบอาซามิมาหรืออะไรใช่ปะพอเราปาเสร็จมึงปาใส่พื้นมันเลยเว้ย สักอย่างอ่ะ <laughs> มันจะตกไม่ได้
มันมันมันจะได้ตอนนั้นนะมันจะได้หนีไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมึงเอา เอ็ม วีพีไปเลยเบิร์ด
กูโคตรปวดเลย กูโคตรปวดเลย
มึงเอา เอ็ม วี พี ดีเด่นไปเลยเหี้ย
ดู
โอ้ยโอ้โหแม่งมันปาอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย เหี้ยแม่ง
มันเล่นอย่างนี้เลยว่ะอยู่บน
มันเล่นอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
ตายแล้วเริ่มจะตาย
โอ้ย
มันไม่ซ่อนเหรอ
ซ่อนนะ
เข้ากัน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  ตีก่อนตีก่อน
หายไปไหนไม่รู้อ่ะ ไอ้ชิบหายไม่วิ่งชนแหลกไอ้เหี้ย
ตี ไม่โดนนะ
มันไม่ได้ท่องนี่เหรอมันไปไหนอะ
เฮ้ยไปไปไป เฮ้ยมันอยู่ตรงห้องนี้มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้
เชี่ยข้างบน
เดี๋ยวเราเก็บให้เดี๋ยวเราเก็บให้
อ่ะกูโทรเนี่ยอ่ะกูไม่ใส่หูฟังพวกมึงได้ยินกัน
เออนั่นแหละสวย
แบบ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 
เฮ้ยนั่นไม่ใช่ตรงนี้เลย
หากี่หาหา
เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งมันหนี
ไปไหนอะ
อุ้ย
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ยสัตว์เต็มเต็มกูเลยเฮีย
อื้อหือ
นี่นี่นี่ในห้องน้ำในห้องน้ำ
ตายโอ้โห
อุ้ยเชี่ย
ทันอะ
ลุกไปตายอีกดิ
โอ้ยเชี่ยมันไล่ปาไฟใส่กูเลยเฮีย ไอ้เหี้ยมันอยู่ในห้องน้ำมาสมีอ่ะ
They tampered with nature.
สรุปคือพุ่งคือฆ่าเลยอะ
ใช่ถ้า
ใช่
พุ่งโดนคือตายเลย
Now they must pay the price.
โอ้ยเพื่อนมันอยู่ตรงนี้เลยเชี่ย
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำอยู่
โอ้มัน
ไปละเว้ย
ด้านขวาอยู่อ้าวหนีไปไหน ละ
Not for long.
เอาไปโอลิงพุ่งต่อไปเลยเหี้ย
ไอ้เชี่ยมันไล่มันไล่ล่องหนแล้วปาไฟใส่เลยอะ
Fifteen seconds left.
อ่าแล้ววะ
Ten seconds left.
เรียบร้อยเชี่ย
เรียบร้อยเร็วกว่าไม่เร็วกว่าเยอะ
จูฉี่เชี่ยนี่ไม่ทันหรอก
ไม่ดีเพื่อนมันเร็วเยอะ
ไม่ไม่ใช่เว้นไม่ใช่เว้น
ใช่
Walk softly and carry a big hammer.
ไอ้เหี้ยที่หลังไอ้เหี้ยพอต้องตายก่อนเลยไอ้พวกตัวสแกน
หูฟังแม่งอย่างดีหมายเหี้ย
ไม่ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
มันเล่นแบบวิ่งหนีว่ะมันไม่แอบอยู่ที่เดียวเหี้ย
ห้องนี้แล้ว
ในห้องไม่มีเหรอ
เฮ้ยมีคนหนึ่งตรงเนี้ย
เอ้า
อืม
หนีไปได้ด้วย
อุ้ยไม่สันไม่ไม่รู้
กลับเกียนเกีย
เฮ้ย อืม
ไอ้เหี้ยวิ่งไปวิ่งมาเหรอมึงอ่ะ
อื
ฟังเสียง
อไอ้สัตว์ห้องน้ำ
ฟัง
เลือดยัง
ห้องน้ำ
เสียง
จะระเบิด
ฟังเสียง
หามาหน่อยดิ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบน
ตาย
เรียบร้อย ไอ้พวกที่เหลืออยู่ไหน
มันวิ่งออกไปอะ
It was almost too easy.
ฟังเสียง
ไม่เห็นใคร
Famous last words.
มีสแกนอยู่
เอ็กดีเจอป่ะอีกดี
กำลังหาอยู่ อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ตรงนี้แป๊บนึงมันอยู่ตรงนู้น
สักคนปะ
ใกล้ๆโอลิกเลย นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
วิ่งขึ้นไปเลยวิ่งวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นไปเลย
เขียแม็กมา
นี่นี่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
หาไม่เจอค่ะหลงแมปวะ
ห่าง
ไอ้เหี้ย
Fifteen seconds.
เออไอ้สัตว์แม่งทุบไป
รอ
หลง
โดนเมื่อกี้เหี้ย
หลงแมปวะ
แม่มันมันเป็นแบบ
เอ้ย เอ้ย
โดดกลับออกมา
เอ้ยเหี้ยไม่
มันมันกำลังลนอยู่
อืม
ไอ้เหี้ยกาวตายบอกเลย
ออลิกเปล่าวะอันนั้นออลิกปะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอลิกไม่ตายง่ายเลยน็อกน็อกน็อก
ทำไมอ่ะ ไอ้จะล่องหนเข้ามา
เดี๋ยวลงไปเลยเพื่อนลงไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อนตอนมัน
เอาเลยเอาเลย
อุ้ย
ไม่มันไม่เข้าอ่ะเพิร์ด
อะไรกูวะ
ตัวหนึ่งไปไล่มึงอะ
อุ้ยมันมี
อุ้ย
อ้าวเว้ย
พุ่งได้ด้วยเหรอ
ได้
อะไรวะกูรอบแล้วกูเคยพุ่งอย่างนี้ไม่เห็นได้เลย
ใช่ดิ
พอแล้ว
ปกติมันติดนี่อ้าว
โอ้ยตายว่ะไม่รอดไม่รอด
เออไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย ไม่เห็นเหมือนที่คุยไว้เลยเหี้ย
เรียบร้อยเหี้ย กูหมดแล้วนะกูหมดแล้วนะ
หยอ เห็นฟอร์แท็บตรงนั้นมันอะ
องศามันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
เหี้ยไปดักของ
โอ้ ย
They will find you. They will kill you. Fifteen seconds.
จะโดนไฟแม่งฆ่าคนได้ไอ้เหี้ย
หาเรา หาเรา
Ten seconds left.
ไม่ไปไกลดี
เอ๊ะ หนีไกลที่สุดเนี่ยทำได้
Five seconds.
ชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตายคาห้องอีกแล้วห้องน้ำไอ้เหี้ยดูดกูก็ไปตาย
The sun had set.
รันเลยบอยรันเลย
Forever.
เสียดายว่าผักไม่เข้าห้องอ่ะมันเยอะเกินอ่ะสองตัวมันชนกันเลย
มันมันติดอะมันติดอยู่ตรงประตู
เออมันติดสองตัวเว้ย แม่ง
อะไรกันอะไรเนี่ย
ตายมึง
ยังไม่เคยเห็นฝั่งล่าชนะเลย เคยเห็นแต่ผีชนะ
ไอ้เหี้ยผีมันไอ้ตรงผีมันเชี่ยเกินไป
ไอ้เหี้ย
มันน่าจะแบบมีตัวที่แบบแม่งแบบยิงขึ้นไปข้างบนได้ไอ้แบบปาอะไรขึ้นไปข้างบนได้แบบ ไม่ไม่ทำไม่ได้